มาเที่ยววันนี้มีคู่จับคู่นะครับคนไหนไม่มีคู่จับเราไว้จับเราไว้ ยังไงก็จะลืมเลครับส่วนช่องทางในการติดต่อทีมงานนัลลมิดนะครับกับคุณพี่ธเนศนัลลมิดนะครับที่เบร์โทรศูนย์แปด7นึ้นจะครับหร oh, oh. ือจะเป็นทางคุณพี่เอกนะครับที่0 8 1 7 5 6 0 5 6นึ่นะครับ ก็จะเป็นทางคุณพี่อุ๋ยโอเคบัสนะครับที่089 830 4903นะครับ ans, แล้วก็จะเป็นเบอร์เพจเจอร์ของทางทีมงานดีเจแอบจิตนะซีซีซีอยากซีกระโทรมาก